สวัสดีค่ะ หมอเบนนะคะ กับรายการหมอแฮขอบอกต่อค่ะ ความเจ็บเป็นปัจจัยหลักๆนะคะ หรือว่าปัจจัยแรกเลยของคนที่จะตัดสินใจที่จะปลูกผมหรือไม่ บางคนไม่กล้าปลูกผมเพราะกลัวเรื่องเจ็บนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าขั้นตอนในการปลูกผมเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลายาวนานเนาะ 6-7 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ หลายๆคนก็จะกลัวว่าเราจะต้องมีอาการเจ็บในช่วงระยะเวลายาวขนาดนั้นหรือเปล่า ก็ต้องบอกกันเลยว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยระหว่างที่เราปลูกเนี่ยมักจะไม่ได้มีอาการเจ็บเลยนะคะ มันจะมีอาการเจ็บในช่วงที่เราฉีดยาชาเท่านั้นเอง ก็คือฉีดยาชาทางด้านหลัง ในตอนเริ่มต้นที่จะเอาผมออก แล้วก็ฉีดยาชาทางด้านหน้าตอนที่เราเริ่มจะปลูกนะคะ ก็จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลา2ครั้งอะในการผ่าตัด1ครั้งที่เราจะรู้สึกว่าเจ็บ อาการเจ็บจากการฉีดยาชาก็คล้ายๆกับการถ้าเกิดว่าคนเคยฉีดสิว ก็อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะคะ หรือคนที่เคยถอนฟันคุดก็จะเป็นการฉีดในลักษณะใกล้ๆกันค่ะ เพียงแต่ว่าจำนวนเข็มเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่านะคะแต่ละที่ก็คงจะมีการบรรเทาความเจ็บในรูปแบบที่ต่างกันนะแน่ๆก็อาจจะมีการใช้น้ำแข็งนะคะ ช่วยประคบหรือใช้ตัวอุปกรณ์บางอย่างนะคะ เพื่อช่วยลดอาการเจ็บได้ คนไข้จะกังวลเรื่องการเจ็บระหว่างการเอาผมออกหรือการที่ปลูกเนี่ยเคสที่ทำการปลูกที่นี่เนี่ยในระยะเวลาที่เอาผมออกนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่ปลูกรวมถึงหลังผ่าตัดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอาการเจ็บนะคะ โดยเฉพาะ FUE เนี่ยกลับไปก็สามารถนอนหลับนอนทับแผลทางด้านหลังได้ โดยที่เราไม่รู้สึกเจ็บปวดค่ะ